ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ มาร์คิซิโอชวน'ป็อกกลับรังเก่าม้าลายกันดีกว่าไหม โดยกันนี้นะผมคาราดิโอ มาคิซิโอนะฮะกองกลางของทีมชาติอิตาลีออกปากเชิญชวนปอล ป็อกบากองกลางของทางแมนยูให้ย้ายกลับมาร่วมทีมจูเวนตุสกันอีกครั้งเชื่อจะมีความสุขอีกครั้งกับที่นี่อย่างแน่นอน โดยกันนี้ทางปอล ป๊อกบาผมเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์มาว่ากำลังเผชิญหน้ากับช่วงเวลาที่ลำบากที่สุดในชีวิตหลังหลุดจากตัวจริงบ่อยครั้งที่แมนยูของเราและก็พอได้มาเล่นในทีมชาติฝรั่งเศสก็รู้สึกสดชื่นเหมือนได้สูดอากาศบริสุทธิ์โดยกันที่ทางมาคิซิโอนะผมเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมของทางปอล ป๊อกบาสมัยที่กองกลางชาวฝรั่งเศสคนนี้ค้าแข่งกับทางจูเวนตุสก่อนย้ายกลับแมนยูจึงไม่รอจะรีบเอ่ยปากชวนเพื่อนเก่าให้กลับมาค้าแข้งที่ม้าลายกันอีกครั้ง โดยกันทางมาคิซิโอเข้าไปคอมเมนต์ในทวิตเตอร์ของทางป็อกบ้าคนนี้ที่ลงรูปซ้อมกับทีมชาติฝรั่งเศสมาว่าได้โปรดกลับมาจูเวนตุสนายจะมีความสุขอีกครั้งและฉันเองก็ด้วยนะเป็นว่างานที่ผมดูแล้วเนี่ยแนวโน้มที่ป็อกบ้าจะออกจากทีมแมนยูของเราไปเนี่ยก็เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นอีกครั้งก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าความที่เขารู้สึกเบื่อหน่ายในแมนยูเพราะว่าผลงานไม่ดีหรือว่าเขามีโอกาสได้ลงเล่นน้อยกันแน่นะครับต้องรอลุ้นกันต่อไป เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แยกกับพี่ได้ดีทั้งนั้น 5 ดาวรุ่งแมนยูที่ย้ายออกไปแจ้งเกิดได้ดีกับทางสโมสรอื่น โดย academy ของทางแมนยูนั้นเป็นบ้านเกิดของทางซูเปอร์สตาร์หลายรายในโลกลูกหนังตั้งแต่เดวิดแบ็คแฮมไปถึงล่าสุดกับทางเมสันกรีนวูดแต่ด้วยโอกาสที่มีอยู่อย่างจำกัดทำให้ผู้เล่นหลายรายนั้นจำเป็นต้องย้ายออกไปก่อนจะได้แจ้งเกิดกับสโมสรอื่นลองมาดูกันว่าจะมีใครกันบ้างใน 5 อันดับแรกที่เราเลือกเข้ามาครับเริ่มจากนะฮะคนที่ 1 เคราดปิเก้ โดยปิเก้คนนี้เก็บกระเป๋าย้ายเข้ามาสู่รั้วโอลด์แทฟฟอร์ดตั้งแต่อายุ 17 ปีพร้อมทั้งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่มีอยู่ในตัวตลอด 23 เกมที่เขาลงเล่นภายใต้สีเสื้อของแมนยูแต่ทีมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันซึ่งในขณะนั้นก็จะมีทั้งเนมันยาวิดิสและก็ริโอเฟอร์ดินานด์นะฮะยืนพื้นที่ในตำแหน่งกองหลังตัวกลางที่แกร่งจนผู้ใดก็ยากที่จะแทรกเข้าไปได้ทำให้ทางบาร์เซโลนานั้นสบช่องยื่นข้อเสนอนะฮะเข้ามาคว้าตัวเขาไปร่วมทีมกันอีกครั้งซึ่งทุกวันนี้กองหลังชาวสเปนรายนี้ก็ยังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่พาต้นสังกัดคว้าแชมป์อยู่อย่างต่อเนื่อง เจ้ามาคนที่ 2 พอล ป็อกบา พอล ป็อกบาคนนี้เป็นหนึ่งในผู้เล่นเยาวชนของสโมสรที่ทำผลงานได้โดดเด่นที่สุดนะฮะแต่เมื่อได้รับการยืนยันจากผู้จัดการทีมว่าจะยังไม่ได้รับโอกาสขึ้นสู่ชุดใหญ่แบบเต็มตัวกองกลางเลือดน้ำหอมรายนี้จึงตัดสินใจจะไม่ต่อสัญญาก่อนจะย้ายออกไปคว้าแชมป์เซเรียอาถึง 4 สมัยกับทางจูเวนตุสซึ่งปัจจุบันเขาเนี่ยกลับมาเล่นที่ต้นสังกัดเก่าอีกครั้งหลังถูกคว้าตัวมาโดยโจเซ่ มูรินโญ่ด้วยค่าตัวระดับสถิติโลกนะฮะเมื่อปี 2018 นั่นเอง เจ้ามาคนที่ 3 ก็จะเป็นจอห์นนี่อีแวน ปราการหลังชาวไอร์แลนด์เหนือรับบทเป็นตัวสำรองอดทนที่รอคอยโอกาสอยู่เป็นปีก็กระทั่งเขาเนี่ยตัดสินใจนะผม ย้ายออกจากทีมไปเล่นให้กับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนและก็ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมอีกด้วยทว่าเมื่อเดอะแบ็กกี้ตกชั้นไปเลสเตอร์ซิตี้นั้นจะได้ยื่นมือเข้ามามอบโอกาสให้กับอีแวนคนนี้อยู่บนลีกสูงสุดของอังกฤษต่อไปโดยที่เขานั้นยังรักษาความคงเส้นคงวาของตนเองเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาคนที่ 4 ก็จะเป็นทอมฮีตัน โดยปีศาจแดงเป็นทีมที่โชคดีมาโดยตลอดนะฮะในแง่ของการมีผู้เล่นในตำแหน่งนายประตูที่มีฝีมือดีนะฮะวนเวียนกันเข้ามาสู่ทีมมันจึงไม่ง่ายเลยสำหรับดาวรุ่งอย่างฮีตันที่จะแจ้งเกิดให้กับทีมชุดใหญ่ได้เขาจำใจต้องย้ายออกไปเพื่อโชว์ของกับทางคาร์ดิฟซิตี้บริสตอลซิตี้แต่ก็เป็นเบิร์นลีย์ภายใต้การคุมทีมของชอนไดชื่อฮีตันได้ทำให้ชื่อของเขาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งไม่ใช่ฐานะของเยาวชนปีศาจแดงที่ดีไม่พอจะขึ้นสู่ชุดใหญ่แต่เป็นฐานะของโกลสัญชาติอังกฤษที่เหนียวหนึบมากที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้น และคนสุดท้ายคนที่ 5 ก็จะเป็นไมเคิลคีน โดยเช่นเดียวกับพี่ชายฝาแฝดของวิลคีนไมเคิลนั้นไม่สามารถแจ้งเกิดกับทางยูไนเต็ดได้ก่อนจะย้ายไปสร้างชื่อที่เทิร์ฟมัวร์ตามรอยฮีตันในปี 2017 เขาทำผลงานได้ดีนะฮะจนถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำปีและก็ถูกทางเอเวอร์ตันคว้าตัวไปร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงถึง 30 ล้านปอนด์เลยทีเดียว นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะ 5 ดาวรุ่งแมนยูที่ย้ายออกไปแจ้งเกิดกับสโมสรอื่นได้ดีกว่ากับการอยู่กับสโมสรตนเองนั่นเองก็ถือว่างานนี้คนที่ยังอยู่ณปัจจุบันนี้ก็จะเป็นพอล ป็อกบาคนนี้นะฮะแต่ว่าเขาคนนี้ก็รู้สึกว่าจะโดน drop เป็นม้านั่งสำรองมา 2 นัดติดต่อกันแล้วก็ไม่แน่ว่าอนาคตของป็อกบานั้นอาจจะมืดมนก็เป็นได้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปเมื่อถูกกดดันมากๆเข้าผมว่างานนี้ป็อกบาอาจจะได้ย้ายออกไปเองด้วยซ้ำไปนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เชลติกขอผียืมดีโน่รับปากปั้นเต็มที่ครึ่งซีซั่นหลัง โดยเชลติก FC ทีมในสกอตติชพรีเมียร์ชิพเตรียมปั้นข้อเสนอยืมตัวดีนฮันเดอร์สันผู้รักษาประตูสำรองของแมนยูไปร่วมงานในตลาดเดือนมกราคมปี 2021 นี้เพราะเสียดายฝีมือที่ได้เล่นแค่แชมเปี้ยนลีกและก็ฟุตบอลถ้วยแต่หากมาอยู่พาร์คเฮดจะส่งลงเล่นทุกเกมเลยนะ โดยรายงานจาก ESPN และ FC นะผมเผยมาว่าเหตุเพราะว่าเวลานี้ยูนิตผู้รักษาประตูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดล้นจนเกินพอจึงไม่มีความจำเป็นจะต้องดองดิโน่คนนี้ไว้กันเหนียวฐานะมือสองของดาบิด เดเคอาเนื่องจากเซอร์คิโอ โรเมโรก็คงปักหลักกับทีมหรืออย่างแย่ก็จะมีลีแกรนต์อีกหนึ่งคน เหตุนี้ผู้จัดการทีมนิวเลนนอนจึงอยากได้จอมหนึบวัย 24 ปีรายนี้ มายืนด่านสุดท้ายนะฮะ แก้ไขปัญหาการเสียประตูในเกมสำคัญจะส่งผลให้ตารางคะแนนตามหลังเรนเจอร์ FC จ่าฝูงมากถึง 9 แต้มกันเลยทีเดียว ฤดูกาลนี้แฮนเดอร์สันได้โอกาสเป็นอย่างมากเลยนะฮะ ลงเตะแค่ 3 เกมจากทั้งหมด 12 นัดที่แมนยูได้ฟาดเกือกทั้งหมดนั่นเอง โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ ก็ทางทีมเชลติกนะครับผม สนใจจะคว้าตัวดีนแฮนเดอร์สันคนนี้ไปร่วมทีม ก็ไม่รู้ว่าทางนาโซชานั้นจะกักไว้ไหม หรือจะปล่อยเข้าไปตามธรรมชาตินะฮะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เชื่อเฮียเถอะนะรูนี่แนะแมนยูคว้าอดีตแข้งเชลซีเข้ามาเสริมแกร่งดีไหม โดยกันที่ทางเวนบรูนี่นะผมตำนานดาวยิงของแมนยู ออกโปรนะผมแนะนำนะฮะอดีตต้นสังกัดเก่าให้เดินหน้าคว้าตัวอดีตนักเตะของเชลซีมาเสริมความแข็งแกร่งดีกว่านะ โดยงานนี้ผมเวนบรูนี่นะฮะกองหน้าตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมนางแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกออกโรงแนะอดีตสโมสรต้นสังกัดเก่าของเขาให้เดินหน้าคว้าตัวชาริกแลมตี้แบ็คขวานกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทีมร่วมลีกมาเสริมความแข็งแกร่งจากการรายงานของมุนโดเดปอร์ติโบสื่อชื่อดังนั่นเอง โดยเป็นที่เข้าใจกันว่าทาริกแลมตี้นั้นถือว่าเป็นอดีตนักเตะของทางสิงห์โตน้ำครามเชลซีแต่กระนั้นโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงในทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดนั้นทำให้ตัวเขานั้นเลือกจะย้ายไปร่วมทีมนกตันดวนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแทนนะฮะด้วยค่าตัวที่ประมาณ 4.5 ล้านปอนด์เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาและตัวเขาเนี่ยก็แจ้งเกิดได้สำเร็จนั่นเอง ล่าสุดทางเวนบรูนี่นั้นได้ออกมาสนับสนุนให้กับยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์คว้าตัวทาริกแลมตี้ไปเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งแบ็คขวาเนื่องจากในเวลานี้มีผู้เล่นอาชีพตำแหน่งดังกล่าวเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนั่นคืออารอนวิสกาขณะที่ทางเดียโก้ดาโลนั้นย้ายไปร่วมทีมปีศาจแดงดำเอซีมิลานด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลครับ เป็นว่างานนี้นะผมก็เป็นที่เข้าใจกันว่าทางบรูนี่นั้นบอกทางผีแดงเลยว่าไปเอาตัวคนนี้มาผมว่างานนี้ก็ไม่รู้ว่าทางโซชาจะเชื่อไหมนะฮะก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูมีเสียวเผยมาร์ซิยานเจ็บหลังเกมเฉือนโปรตุเกส โดยกันที่ทาง RMC Sport สื่อกีฬาของฝรั่งเศสระบุว่าอองกาดี้มาซิยานเจ็บหลังจากตอนช่วยฝรั่งเศสในเกมที่ชนะโปรตุเกสโดยตอนนี้เขาต้องแยกไปซ้อมตัวคนเดียวซะแล้ว โดยกันที่ทางอองกาดี้มาซิยานกองหน้าชาวฝรั่งเศสของทางแมนยูมีปัญหาบริเวณแผ่นหลังจากการช่วยให้ทีมชาติฝรั่งเศสเอาชนะโปรตุเกสไปได้ 1-0 ในเกมยูฟ่าเนชั่นลีก ลีก A กลุ่ม 3 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตามการรายงานของ RMC Sport สื่อกีฬาชื่อดังของแดนน้ำหอมนั่นเอง โดยนัดดังกล่าวนั้นมาร์ซิยานโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามนาทีที่ 78 นะฮะซึ่งตอนนั้นเขายังไม่มีท่าทีว่าจะมีอาการบาดเจ็บใดๆเลยโดยพอจบเกมไปแล้วนั้นดิดิเย่เดชองเทรนเนอร์ทีมชาติฝรั่งเศสก็กล่าวชมหัวหอกจากค่ายปีศาจแดงคนนี้ว่าเล่นได้อย่างน่าพอใจเป็นอย่างมากเลยนะ ทางนี้ RMC Sport เสริมเพิ่มเติมมาว่าตอนนี้มักซิยานนั้นต้องแยกตัวไปซ้อมคนเดียว และอาจจะอดลงเล่นในเกมกับทางสวีเดนในวันนี้โดยยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเขาจะหายทันช่วยต้นสังกัดในเกมกับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายนนี้ได้หรือไม่นะครับและผมเป็นว่างานนี้อนาคตของทางมักซิยานคนนี้ ก็ดูแล้วอาจจะ 50-50 นะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ